คลิปนี้มีคำหยาบใช้วิจารณาในการรับชม เสียงภาคภาษาไทยโดยเปตอน พวกเราพร้อมแล้วเพื่อการเป็นชายเชเร เอาใส่ตัวไปทุกคน พวกเราจะสู้ต่อไปแม้แต่จะแก่หรือหนุ่ม ตายแน่เหี้ย โตโตวา คุณตายแน่เหี้ยว่าจูเจ็บว่าเอ็น ว่าเราจะใจเกเรตลอดชีวิตว่าอีเหี้ย คุณปู่ไหวไหมครับ ตอนนี้พวกเราต้องทาไปตูด อยู่นิ่งๆเอาไว้นะ จังหวะนี้แหละเราจะได้เข้าเส้นชัยแล้ว จังหวะนี้แหละจะถึงแล้วเอ้ย ปฏิเหี้ยอะไรอยู่ด้านหลังเหมือนเป็นผู้เล่นเนี่ยเราไม่รู้คุณปู่ มึงตายแน่ ไอ้ฟอนแมน เอี้ยช่วยกันด้วยอัดใส่ตูดไปทุกคนใจเกเร มันอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย